ชุม คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ เสร็จนะครับประชุมมาประมาณสองชั่วโมงกว่า การที่เราเรียก ให้มีการประชุมวันนี้ก็คือเป็นการ เชิญประชุมอย่างเร่งด่วนเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีการประชุม สบคนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านเป็นประธานเวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น.ดังนั้นคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติก็ได้ ประชุมในวันนี้เพื่อให้มี การ รับรองมติที่จะเสนอมาตรการนะครับในการที่จะรองรับกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ว่ามันจะมีมาตรการอย่างไรนะครับโดยหลักๆก็จะมีเป็นมาตรการ เพิ่ม นะครับสีของ จังหวัดที่จะเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดซึ่ง ก่อนหน้านี้มันจะมีทั้งสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวแต่แต่ในปัจจุบันนี้เราก็ ขอให้ ส่วนใหญ่เป็นทั้งสีแดงและสีส้มนะครับเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงคือสิบแปดจังหวัดเป็นพื้นที่ควบคุมสีส้มห้าสิบเก้าจังหวัดนะครับโดยที่ ก็จะมีมาตรการในเรื่องของการจำกัดเวลาในการ ให้บริการร้านอาหารนะครับส่วนผับบาร์นี่ปิดอยู่แล้วการจำหน่ายสุราปิดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวในรายละเอียดก็ ทางกรมควบคุมโรคก็จะจะแจกแจงให้ทราบต่อไปแต่ว่า อันนี้คือมาตรการที่ทางคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติจะนำเสนอต่อสบค ผมขอขอขออนุญาตคืนคำพูดนิดนึงขออนุญาตเอามาตรการนี้ไปนำเสนอสบคก่อนแล้วสบคจะมีมติออกมาอย่างไรพรุ่งนี้ก็จะมีการแถลงกันนะครับ ในเรื่องของแล้วก็จะมีในเรื่องของ การ สร้างความเข้าใจขอความร่วมมือ กับพี่น้องประชาชนที่จะต้องเดินทางกลับจากภูมิลำเนาช่วง หลังสงกรานต์นี้ก็ขอให้ในส่วนที่ work from home ได้ก็ขอให้ work from home ไปนะครับ ถ้า บริษัทห้างร้านหรือหน่วยงานต้นสังกัดของท่านเนี่ยอนุญาตให้มีการ work from home ท่านอาจจะพิจารณาที่จะอยู่ที่ ภูมิลำเนาของท่านต่อไปแล้วก็ใช้ เรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารในการ work from home นะครับเรื่องของการเน้นให้ใส่หน้ากากอนามัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่ท่านกำลังเดินทางนะครับแล้วก็ ในขณะที่ท่านต้องไปพบปะผู้คนหรือออกนอกเคหสถานก็ขอความร่วมมือให้ท่านได้ใส่หน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกระทรวงสาธารณสุขยังให้คำยืนยันว่าการใส่หน้ากากนะครับคือการป้องกันการแพร่เชื้อ โรคระบาดได้ดีที่สุดนะครับ ในเรื่องของการยกระดับอะไรต่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาต ทำเรื่องให้เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้นำเสนอ ในที่ประชุมสบคถึงจะมีการแถลงนะครับแต่โดยหลักก็เป็นอย่างที่ผมได้ได้ชี้แจงมานะครับ เรื่องวัคซีนเนี่ยตอนนี้ได้กระจายไปล่าสุด หนึ่งจุดล้านขอโทษนะฮะ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านโดสนะครับโดยที่เป็นล็อตแรก สองแสน โดสล็อตที่สอง หนึ่งแสน โดสล็อตที่สาม แปดแสน โดสและในขณะนี้มีอีกหนึ่งล้านโดสที่ได้เข้ามาในช่วงวันที่สิบเมษายนนะครับที่ผ่านมาซึ่งเป็นของซิโนแวคเนี่ย ทาง ท่าน ประธานคณะกรรมการบริหารจัดการวัคซีนท่านก็จะได้ปรับให้มีการฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับให้ได้มากที่สุดถ้าทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ใน อยู่ในล็อตหนึ่งล้านโดสนี้นะครับการฉีดก็จะเป็นไปตามเป้าหมายนะครับณขณะนี้มีผู้ที่ได้รับวัคซีนไปแล้วทั้งสิ้นประมาณเกือบ หกแสน โดสนะครับแล้วก็ยังจะ มีการฉีดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่วัคซีนแอสตราเซเนกาซึ่งเป็นวัคซีนหลักของประเทศนี้จะได้ ถูกนำมากระจายตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ รูปแบบของการฉีดก็จะมีทั้งระบบ แอปพลิเคชันนะครับการรับเข้ากันซึ่งผมเองวันนี้ก็ได้ให้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ โดยท่านปลัดเนี่ยได้ไปคิดระบบว่าจะต้องมีการ ให้บริการทุกรูปแบบทั้งแอปพลิเคชันด้วยทั้งการเข้ามาโดยระบบอสมนะครับแนะนำเข้ามา แล้วก็ walk in ด้วยนะครับเพราะเราเชื่อว่าจำนวนวัคซีนที่จะ supply ได้ในทุกๆเดือนเนี่ยจะมีมากเพียงพอที่จะให้บริการ ผู้ที่ประสงค์จะ รับการฉีดวัคซีนในลักษณะ walk in ได้ด้วยเช่นกันเพื่อให้เกิดความสะดวกให้มากที่สุดนะครับ ก็ ในเรื่องของ ข่าวต่างๆประเทศนู้นประเทศนี้หยุดการให้วัคซีนแอสตราเซเนกา อย่างไรเด็ดขาดวันนี้ได้มีการประชุมคณะกรรมการวิชาการนะครับ ซึ่ง เป็นคณะกรรมการวิชาการที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยของการใช้วัคซีนนะครับทางท่านประธานคณะกรรมการก็ยังยืนยันว่า ของประเทศไทยยังสามารถที่จะฉีดได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดเดี๋ยว จะให้ทางท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคได้ชี้แจงต่อไปนะครับ ก็ในส่วนของ สรุปคร่าวๆของการประชุม คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติในวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งในฐานะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่า เอ่อเราจะทำงานนะครับแล้วก็ ทุ่มเทอย่างสุดความสามารถในการที่จะตรึงสถานการณ์แล้วก็ทำให้สถานการณ์เนี่ยได้ผ่อนคลาย นะให้สู่ระดับ ปกติได้โดยเร็วนะครับขอให้พี่น้องประชาชนได้ให้ความร่วมมือในการ เอ่อ อยู่กับบ้านให้มากที่สุดใส่หน้ากากอนามัยให้มากที่สุดหลีกเลี่ยงการ รวมกลุ่มกันในคนหมู่มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองโดยการใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับการ แพร่เชื้อก็จะลดลงเป็นอย่างมากต้องต้องต้องขอความร่วมมือทุกท่านด้วยครับขอเชิญนะผมมีเรื่องที่จะ ชี้แจงที่จะแถลงเพียงเท่านี้นะครับทุกท่านที่อยู่ที่นี่สามารถตอบคำถามท่าน ผู้สื่อข่าวได้ทุกคนครับขอบคุณครับ
ท่านคะทราบรายชื่อ สิบแปด จังหวัดสีแดงที่จะมีการ
เดี๋ยวเป็นปิ้นปิ้นเอาให้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตามที่ทางผอ.สารนิเทศเลยเดี๋ยวเขาจะจัดการให้นะครับ
อย่างสีแดงเนี่ยอย่างร้านอาหารนี้จะเปิดได้เท่าไหร่สีส้มได้เท่าไหร่ รายละเอียดคร่าวๆไหมคะ ขอขอตัวเลขคร่าวๆค่ะ
ร้านอาหารก็ คือถ้าสีแดงนี่ก็ยี่สิบเอ็ดนนะครับสี สีสีส้มก็ยี่สิบสามน อันนี้ก็จะเสนอทางสบคนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ
เหตุผลสำคัญที่มีการปรับมาเป็น สิบแปด จังหวัดสีแดงอยากให้อธิบายหน่อยคะว่าเป็นเพราะอะไร
ก็เพราะว่ามีขณะนี้มีการติดเชื้อนะฮะแล้วก็มีค่อนข้างการระบาดค่อนข้างจะรุนแรงนะครับแล้วก็มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากและยังเราเห็นว่ายังมีอยู่อยู่ในขาขึ้นอยู่นะครับจำเป็นต้องได้รับการควบคุมเร่งด่วนนะครับอยากให้ประชาชนทั้งประเทศไทยนะครับรวมทั้ง ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ alert นะครับในการดูแลป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อและแพร่เชื้อนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการหลักครับ
มาตรการล็อกดาวน์ค่ะเราจะนำไปสู่ target ล็อกดาวน์ในอนาคตด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เราหวังว่าเราจะได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ไซเคิลของการ แพร่เชื้อการติดเชื้อแล้วก็การหาย จาก โรคโควิดเนี่ยไซเคิลมันอยู่ที่ประมาณสองสัปดาห์ไม่เกินสามสัปดาห์ถ้าเราสามารถที่จะ ควบคุมสถานการณ์ทั้งหลายได้แล้วก็ไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการ กระจายของผู้คนมากมายในระยะเวลาสองสัปดาห์นี้มันก็จะเหมือนกับปีที่แล้วถ้าสังเกตนะครับเราใช้มาตรการ แต่ว่าตรงนั้นเข้มข้นกว่านี้เยอะแต่ตอนนี้เราไม่ใช้ถึงขนาดนั้นนะครับปีที่แล้วพอหลังสงกรานต์ทุกอย่างก็กลับสู่สภาวะปกติในเวลาไม่นานนักแล้วก็หวังว่าเที่ยวนี้ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราก็ถึงได้ต้องมาขอความร่วมมือจาก พี่น้องประชาชนทุกคน ข้อเสนอที่เราจะเสนอสบคพวกนี้เนี่ยเพิ่งเห็นว่าอยู่สรุปอยู่ตรงท้ายๆเนี่ยก็เอาหลักๆนะ ภายในสองสัปดาห์นี้ก็คือถึงประมาณสิ้นเดือนเมษายนเนี่ยก็ขอให้มีการปิดผับบาร์อาบอบนวดสถานบันเทิงนะครับห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มสุราในร้านอาหารปัจจุบันนี้เรายังให้ ร้านอาหารเสิร์ฟได้ในบางจังหวัดใช่ไหมตอนนี้ก็ ก็ทุกจังหวัดไม่ให้มีการ ทั่วประเทศนะฮะไม่มีการจำหน่ายเครื่องดื่มสุราแอลกอฮอล์นะครับงดกิจกรรมงานเลี้ยงสังสรรค์ นะครับ ยกเว้นคนในครอบครัวเดียวกันถ้าอยู่ในบ้านครอบครัวจะอยู่ด้วยกันก็อันนี้ห้ามไม่ได้แต่ว่าการสังสรรค์งานเลี้ยง อะไรต่างๆก็ขอให้งดจากในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายน งดการเรียนการสอนในห้องเรียนซึ่งตอนนี้ก็คงจะไม่ได้มีอะไรกระทบมากเพราะว่า อยู่ในช่วงของการปิดภาคเรียนอยู่นะครับอาจจะมีผลกระทบนิดนึงในเรื่องของพวกกวดวิชาซึ่งอาจจะ ออกไปในเรื่องของออนไลน์นะครับงดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่ม นะครับมากกว่าห้าสิบคนปิดสวนสนุกงดเครื่องเล่นนะครับในห้างสรรพสินค้านี่เป็นหลักกว้างๆนะครับแล้วก็การขอความร่วมมือนี่คือข้อเสนอที่จะเสนอ สู่สบคพรุ่งนี้นะครับแล้วก็คิดว่า ในเบื้องต้นก็คงขอแค่สิ้นเดือนเมษายนนะครับสองสองประมาณสองสัปดาห์ครับ
อันนี้ใช้ในโซนสีแดงอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ก็
ตั้งแต่
ทั่วประเทศ
ต้องจำกัดการเข้าพื้นที่นะแต่ก็ยังไม่มีการพูดถึงการล็อกดาวน์ในส่วน
เรายังไม่ใช้คำว่าล็อกดาวน์นะครับ
แต่ว่ามีห้ามเดินทาง ในจังหวัดปลายทางอะไรบ้างไหมคะ
ตรงตรงนี้เป็นเรื่องของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดในแต่ละจังหวัด อันนี้ไม่ได้มาเป็นการล้มล้างประกาศเดิมที่มีอยู่นะครับหรือข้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 อปฏิบัติเดิมที่มีอยู่เป็นการ เสริมเข้ามาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น เราก็คิดอยู่หลายมิตินะโดยที่พยายามจะให้เกิดผลกระทบ ต่อ ปากท้องของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดครับ
รัฐมนตรีคะรูปแบบการทานอาหารนี่คือยังสามารถเข้าไปทานที่ร้านได้ใช่ไหมคะถามเผื่อผู้ประกอบการ
ก็ เว้นระยะ นะครับตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบัน
ตอนนี้ต้องการแบบขอความร่วมมือร้านหรืออะไรต้องปรับอะไรเพิ่มตาม
นะ
New Normal อะไรบ้างไหมเผื่อเขาอาจจะยังไม่ทราบว่าเขาต้องทำอะไรเพิ่มเพื่อช่วยกันป้องกัน
คือจริงๆเราพยายามที่จะบอกว่า ช่วงนี้เนี่ยเลี้ยงโต๊ะจีนกินแชร์นะครับหรือไปสังสรรค์ เลี้ยงรุ่นหรือว่ารวมกลุ่มกันไปนัดทานอาหารข้างนอกช่วงนี้ถ้าเลี่ยงได้ก็ขอความกรุณาเลี่ยงนะครับเพราะว่าการติดเชื้อเนี่ยมันจะติดก็ต่อเมื่อมีการสัมผัสกันใกล้ชิดนะครับใช้เวลาเกินห้านาทีสิบนาทีขึ้นไปนะซึ่งการรับประทานอาหารร่วมกันเนี่ยก็ต้องเป็นชั่วโมงอยู่แล้วนะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือต้องเลี่ยงการใช้ ภาชนะร่วมกันซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่า พี่น้องประชาชนทุกคนเข้าใจอยู่แล้วตอนนี้เราก็ ออกมาพยายาม ย้ำให้ทุกท่านได้ได้ตระหนักถึงตรงนี้แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ก็เลี่ยงการรวมกลุ่มเยอะๆนะครับทางร้านอาหารเองก็ ก็คงขอความกรุณาอย่าจัดให้เป็นโต๊ะใหญ่ๆรวมกันนะครับแล้วก็พยายามที่จะ เข้ามากินอาหาร แล้วหรือว่าซื้ออาหารกลับบ้านนะดีที่สุดนะครับจะได้ไม่ต้องมีการสัมผัสกันใกล้ชิด
ท่านข้อเสนอนี้ค่ะจะเริ่มบังคับใช้วันไหนคะ
ก็พรุ่งนี้ต้องเสนอสบคส่วนใหญ่ก็หลังจากเสนอแล้วก็ต้องมีการ ประกาศใช่ป่ะประกาศในราชกิจจาใช่ไหมแล้วก็ก็คงวันจันทร์วันอังคารเนี่ยฮะนะครับถ้าถ้าสบคเห็นด้วยนะครับ
ท่านคะร้านในพื้นที่สีแดงกับสีส้มอะค่ะมีข้อเสนออะไรที่มันต่างกันเป็นพิเศษไหมคะในมาตรการหรือว่ามีแค่ร้านอาหารที่ปิดในระยะเวลานี้
มีมีรายละเอียดหลายอย่างเดี๋ยว ไปถามที่กรมควบคุมโรค
ในทางปฏิบัติของแต่ละระดับจังหวัดอย่างเงี้ยอย่างสิบแปดจังหวัดสีแดงอะไรเงี้ยความเข้มของแต่ละจังหวัดเขาต้องทราบเลยไหมว่าเขาต้องจัดการยังไงใน
ก็ ผู้ว่าราชการจังหวัดตัว บุคคลหลักๆก็คงเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับซึ่งทาง กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ทางสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ แจ้งไปยังนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดทุกท่านแล้วว่าช่วงนี้ก็คงต้องใช้มาตรการทางสาธารณสุขเนี่ยในการที่จะนำเสนอในที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแต่ละจังหวัดให้ มีการมีมีความเข้มงวดในการ บังคับใช้กฎเกณฑ์ต่างๆ
ท่านรัฐมนตรีคะในกรณีของวัคซีนแอสตราเซเนกาค่ะที่ตอนนี้มันมีข่าวรั่วออกมาเยอะๆทีนี้ว่ากว่าจะถึงมิถุนาเนี่ยถ้าเกิดมันข่าวเยอะมันออกมาเยอะมากเนี้ยเรามีแผนสองไหมคะเพราะว่าแอสตรามันเป็น
เรามีคณะกรรมการวิชาการซึ่ง ประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒิทางการแพทย์ ทางเภสัชกรรม ทางการสาธารณสุขนะครับประชุมกันอยู่ตลอดเวลา เป็นเอกเทศชี้นำไม่ได้ใช้หลักของวิชาการเป็นตัวกำหนด ถ้ามีความ อันตรายเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ คณะกรรมการวิชาการเรื่องความปลอดภัยของการใช้วัคซีนนะครับซึ่งมีอาจารย์กุลกัญญา นามกุลอะไรนะ อาจารย์กุลกัญญาของศิริราชนะครับท่านท่านท่านเป็น เป็นแพทย์หญิงเป็นนายแพทย์นะครับ ท่านเป็นประธานคณะกรรมการซึ่งผมก็เพิ่ง ได้โทรศัพท์คุยกับท่านด้วยนะครับเมื่อเมื่อบ่ายวันนี้ว่าขอความชัดเจนจากท่านท่านก็ให้ความชัดเจนมาว่า นะครับในปัจจุบันประเทศไทยยังสามารถที่จะเดินหน้าฉีดวัคซีนนะครับของทั้งสองยี่ห้อได้และท่านก็ให้ความมั่นใจว่าไม่ต้องกังวล นะครับหลายปัจจัยหลายเหตุผลนะครับมีความไม่เหมือนกันนะครับและตัว คณะกรรมการชุดท่านเนี่ยท่านก็จะ ท่านท่านท่านจะแจ้งเราก่อนที่เราจะ ก่อนที่สถานการณ์จะ มีมีความเป็นอันตรายท่านจะต้องแจ้งเรา ตลอดอยู่แล้วนะครับท่านไม่ได้ติดตามข่าวอย่างเดียวท่าน มีการศึกษาค้นคว้าวิจัยข้อมูลทุกข้อมูลที่ ปรากฏในข่าวทั่วโลกท่านก็เอามาวิจัยเอามาพิสูจน์ในเชิงวิทยาศาสตร์ว่า จะมีความเป็นอันตรายไหมถ้ามีท่านก็จะรีบแจ้ง การประชุมก็ประชุมอยู่ที่กรมควบคุมโรคนี่เองครับนะครับประชุมอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ
จนถึงขณะนี้ค่ะในเรื่องของการฉีดวัคซีนยังแค่เฉพาะกลุ่มเป้าหมายเดิมที่เรากำหนดว่าตอนนี้สามารถเปิดให้ทุกคนที่สมัครใจเข้ารับวัคซีนได้เลยไหมคะ
ท่านประธานตอบ
ต้องต้องตามเป้าหมายก่อนครับ
แต่ตอนนี้คนแบบที่แพร่โรคจะเป็นวัยทำงานวัยรุ่นเราจะเปลี่ยน target แบบว่าจากผู้สูงอายุเป็น priority แรกมาเป็นกลุ่มวัยทำงานก่อนไหมคะ
สัปดาห์หน้า priority แรกที่เราจะต้องทำให้เกิดขึ้นให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ชิฟมาจาก กลุ่ม เศรษฐกิจนะครับย้ายมาให้บุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่จะต้องเข้าไปดูแล ผู้เจ็บป่วยก่อนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แพทย์และพยาบาลและ บุคลากรสาธารณสุข จะป่วยไม่ได้หรือจะมีความเสี่ยงไม่ได้เพราะว่าเราต้องใช้พวกเขานะครับในการที่จะดูแลคนป่วยในการที่จะฉีดวัคซีนในการที่จะป้องกันโรคทุกอย่างนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญ รวมไปถึงพี่น้องอสมที่ จะต้องมี มีการสัมผัสใกล้ชิดกับกลุ่มผู้ป่วยด้วยนะครับ
ตอนนี้ประเมินสถานการณ์ไหมคะว่ากรณีที่จะต้องแบบมีการไปกักตัวเองกันที่บ้านหรืออะไรเงี้ยที่อสม พร้อมมากน้อยขนาดไหนหรือว่าต้องทำอะไรเพิ่มเติมบ้าง
พี่น้องอสมให้ความร่วมมือตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับทาง กรมสนับสนุนบริการสุขภาพซึ่งดูแลรับผิดชอบกลุ่มอสมอยู่เนี่ยให้คำยืนยันนะครับว่า ในเรื่องของความพร้อมของพี่น้องอสมทั่วประเทศเนี่ยมีมี มีประสิทธิภาพไม่ได้ลดลงแล้วก็ ทุกวันนี้ก็ได้ ทำอย่างที่ ควรจะทำทุกอย่างแล้วนะครับ
ท่านคะอย่างพื้นที่สีแดงแต่จังหวัดยังไม่ถึงขั้นล็อกดาวน์ใช่ไหมคะ
ยังไม่มีคำว่าล็อกดาวน์ นะครับ
ท่านคะ
ล็อกคูเลตล็อกคูเลต
มีกรณีของนิสิตจุฬาค่ะที่เขาออกมาเรียกร้องให้มหาวิทยาลัยยกเลิกคำสั่งกักตัว สิบสี่ วันอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขามองว่าเขาไม่ใช่กลุ่มความเสี่ยงต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การการกัก
ตรงนี้นี่คือมีแนวทางยังไง
การกักตัว สิบสี่ วันนี้ไม่ไม่ได้มีข้อยกเว้นนะครับเอ่อคนที่มีความเสี่ยงก็ต้องกักตัว คนที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศมาประเทศไทยและต้องเข้าควอรันทีน สิบสี่ วันซึ่งตอนนี้เหลือ สิบ วันเนี่ยนะครับก็ ไม่ได้เป็นคนติดเชื้อทุกคนแต่ว่าถือว่าเข้ามาแล้วต้องเข้ามากักกันตัวเพื่อควบคุมและป้องกันไม่ให้ แพร่เชื้อนะครับแต่ตอนนี้ทางท่านอธิบดีกรมการแพทย์ท่านได้ บอกว่าอาจจะต้องขยับจาก การไอการ สังเกตอาการเนี่ยจากสิบวันกลับไปเป็นสิบสี่วันเพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรอังกฤษ บี หนึ่งหนึ่งเจ็ด อะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ เพื่อความปลอดภัยและมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขอให้กลับไปใช้วิธีการสังเกตอาการสำหรับผู้ป่วยหรือผู้ที่มีสัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยนะครับ เอ่อเป็นสิบสี่วันไประยะหนึ่งก่อน
ขอเรียนถามเคสที่จังหวัดกระบี่อะค่ะที่ตรวจพบว่าเขาเดินทางไปที่สนามสนามมวยจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ อันนี้กังวลไหมคะว่าจะมีคลัสเตอร์ใหม่มาที่สนาม
ก็ต้องนี่ไงครับทาง คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน นะครับ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเป็นเลขานุการ เพราะฉะนั้นการประเมินสถานการณ์ในแต่ละจังหวัดของท่านเนี่ยท่านต้อง ประเมินให้อย่างแม่นยำเพราะว่าถ้าผมคิดว่าในช่วงจังหวะแบบนี้ถ้าประเมิน แบบโดยไม่ละเอียดรอบคอบแล้วเกิด คลัสเตอร์ขึ้นมามันก็จะจะเดือดร้อนกันทั้งประเทศนะครับ
หลังจากสถานการณ์สงกรานต์มีการประเมินไหมคะว่าจะมีคลัสเตอร์ไหนเป็นสุ่มเสี่ยงที่จะเจอขึ้นมาระบาดออกมาที่จับตากัน
ก็ตอนนี้เราก็ต้องพยายามป้องกันนี่คือ นี่คือสิ่งที่เราพยายามขอร้องให้ มีการ ปฏิบัติแบบ work from home ให้มากที่สุดเพราะว่า หลังจากสงกรานต์คนก็เดินทางกลับมาคราวนี้เดินทางกลับมาเนี่ยหลายคนก็อาจจะ ไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อหรือเป็นผู้ติดเชื้อโดยไม่แสดงอาการเนี่ยเราเราก็จะไม่ทราบเพราะฉะนั้นถ้าดีที่สุดก็คือ work from home ประมาณสองสัปดาห์นะครับแล้วทุกอย่างมันก็จะจะ ไซเคิลมันก็จะหมดไปนะครับแล้วก็เริ่มมาวัน วันที่หนึ่งพฤษภาคมทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นไม่ได้หวังว่าจะต้องลดไปเหลือศูนย์แต่ว่า มันก็จะลดการแพร่ระบาดลดการกระจายของเชื้อได้อย่างมีนัยสำคัญ นะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ